เฮ้ยโยเดี๋ยวครับพบกับผม Scarlett กันในเกม Ghostwire Tokyo กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราได้ช่วยเขาชื่ออะไรวะลินโกะหรือเอริกะสักคนนี่แหละ แล้วก็เราได้ข้อมูลแล้วว่า อ่าหมอกมันมาจากไหน ตอนนี้ก็คือได้เวลาที่เราต้องเอาเข้า quest เดี๋ยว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 กำลังอธิบายไม่ให้เวลาอธิบายเลยดิ โอ้ยตีลังกาตีลังกาไม่ต้องไม่ต้อง ไปไหนแล้ว แหม ยืนเพลินเนี่ยนะ มีไหมมา เปลี่ยนเองให้อีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเมาส์ ดูจากระยะไกลไม่ได้ โอเค
あっちの箱が狙われてる。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
頭には入れておく。
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
ダウンだ。
โดนลูกกิ้งทีก็คือเปลี่ยนทีโอเค ไม่เป็นไรนะ
助けられたか。
โอเคเราช่วยเขาได้แล้ว มานี่จ้าช่วยแล้วก็มานี่จ้า มานี่ให้หมดเลยจ้า
まだまだいそうだな。
เราก็เดินไปส่งที่นั่นได้ปะ นี่ไงเอาวิญญาณไปส่งได้หรือเปล่าได้สวย ยี่สิบกว่าดวงฟินฟินเลย ไป จะเป็นลมอีกไหมไม่เป็น
よし、また強くな ったな。
level up สวย คือมันเดินไม่ได้เลยเหรอหรือว่าเราต้องหาโทรี่ก่อนหรือว่า จริงเหรอเดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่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  อ๋ออยู่ข้างบนต้องไปข้างบนนั้นก่อน ขึ้นไงอ่ะมีเทงงูไหมอ่ะ พูดถึงก็เจอเลย มันลอยไงนะ ลอยได้แค่นี้จริงเหรอ แล้วขึ้นไงอ่ะเทนะ อัพเลยละกัน ลอยสามวิอันนั้นอ่ะ โอ้เต็มไปหมด แมปใหญ่มาก แบบใหญ่ขนาดนี้ กี่ อี พี จะจบ
いい感じじゃねえか。
กดไงนะ เฮ้ย วิญญาณ เดี๋ยวลองจากตรงนี้ก่อน อ่า อย่างงี้ ปึ๊บ ไปละ เจ๊เอ๋ ได้เวลาใช้ของ
これでよし。
เอาติด เจ๊โดนปะวะ ไม่โดน อืม จะหมดแล้ว โห ขอตรงนั้นก่อน เออ ยืนจ้อง <laughs> ยืนจ้อง เหมือนเคยรู้จักกัน เปล่าหรอก ชำระล้าง ให้เปิดโซนใหม่ บึ้ม ได้ของมาด้วย
もう少しだな。
気を引き締めろ。相手は何をしてくるかわからないぞ。
อ้าว เฮ้
捕らえた。もう一回。
อุ้ย อ้าว ทำไมตัวเนี้ย เอา ตัวนี้เขาก็เห็นนะดิ แล้วล้มยากแล้วด้วยดิ เออ ง่ายๆหน่อย ไปไหนต่อนะ ไปนู่น ยังไปไม่ได้นะเนี่ย หรือไปได้แล้วทางนี้
やばい、戻らなきゃ。
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปหาที่อื่น ปึ๊บ ไม่ใช่โทรีตรงนี้เหรอ เอโอ้ย ใครวิ่งวะน่ะ หน่วยลาดตระเวน โอ้โห นั่งอยู่บนนั้นชิลเลย เอานั้นก่อน นี่หนึ่งดอก มาลงมา เวลาเห็นอะไรวาร์ปแล้วก็ขนลุกตลอดเลย นี่ไง กลัวแบบวาร์ปมาใส่หน้าอย่างนี้ อันแน่อันแน่ อันแน่ทำอะไรทำอะไร โหชำระล้างหมดเลยเหรอ อ๋อหรือแค่อันหน้าอันเดียว อันนี้ไม่ต้อง
ここを離れよう。
โบบา โอ้ สวย อ่าไม่น่ามีอะไร เดินเข้าไปกันดีกว่า ไม่มีจริงหรือเปล่า เช็คก่อน ไม่มี ไม่มี อืม มีอันเนี้ยมี ไม่เห็น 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 เยอะจังวะ ไปเลยแล้วกันหนึ่งตัว ตัว ปึ๊บ นี่ไง มีอีกปะ ต้องมีแหละตรงเนี้ย มีอีกตัวหนึ่ง เปิดประตู เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
ものはあるな。
นั่นมันอะไรอะ เป็นหมวกของนาโอเอะ คาเน คาเนซุกุ หมวกซามูไรจากญี่ปุ่น ใส่มาแล้วหลายยุคหลายสมัย มาอยู่ในที่แบบนี้อะนะ
運がいいだけじゃこうはいかないな。
ขึ้นทางคนปกติเดี๋ยวพวกมันรู้ เราต้องขึ้นทางนี้ แล้วก็โดดลงไปสวบ อีกตัวอยู่ไหนวะ เดินชิวเลยนะ หมด สวยงาม stealth เคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้ายว้ายว้ายยังยังยังเอ๊ะ อุตส่าห์บอกว่า stealth ทำไมต้องมา โอ้หัวใหญ่จัด นี่ไง ตายซะ เปิดอีกอัน เปิดหลายอันมากวันนี้ สวย เคลียร์มองแล้ว ไปหา หาน้องได้แล้ว หรือเปล่า หรือยังไม่ถึงน้องอีก
思い出した。あの光が消えてる。急いだ方がいいかもしれねえ。
ตรงนี้ก็เปิดเป็น teleport เรียบร้อย
この感じ、近くに何かあるな。
โอ้เงินเงินเยอะเงินเยอะ
いわゆるパワースポットってやつだ。
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
光はこの奥に集まっているはずだ。
ฉันเจอ ยังไม่เจอ ไม่น่าเจอหรอก ถึงมันจะแบบ น่ากลัวเหลือเกิน พร้อมโทรไปออกเดอะโกสมากตอนนี้ สวัสดีครับพี่แจ๊ค อ๋อ ยัง คัตซีน
これは。
อะไรเนี่ย
魂だ。
วิญญาณของผู้คนอะ
全部あいつらが集めたものだ。
なんて数なんだよ。
แต่มันเยอะมากเลยนะ
刑事って仕事は慣れれば慣れるほど正義感ってものが鈍くなる。いちいち反応してられないからな。けどな、たまに鈍くなったその頭をガツンってぶったたいてくれる事件がある。
อ่า
目の前の光景がそうだ。
確かにぶったたかれ。
อ่ะฉันเข้าใจว่าที่แกจะพูดคืออะไร
正義感と使命感で胸がいっぱいになるだろう。それでこそ生きてる甲斐があるってもんだ。
แต่ฉันไม่เข้าใจ โอเค นี่คือดอกวิญญาณผู้คนเต็มไปหมดเลย
ここから行けそうだ。
เหมือนว่าเราจะไปทางนี้ได้นะ มือเปล่าเปิดหินเนาะ จริงปะเนี่ย ฮะ เก่งเกินคุณพี่ คุณพี่มือเปล่าเปิดหิน
あいつはマリに何をするつもりなんだ。
俺はこの力をあいつに植え付けられた。あいつにとってはただの実験だ。お前の妹にもためらいなんかない。そのことだけ考えろ。
โอ้โห ลาน ลานงี้ ลาน boss fight หรือเปล่า เราจะเจอ boss fight หรือเปล่า เอ๊ะ หน้าคุ้นๆ เอ๊ะ นี่ก็คุ้นๆ
実験台が勝手に檻から出たらダメじゃ
ณบัดนี้ เราไม่สามารถ
ケケ、
ให้แกมายุ่งได้ เคเค เดี๋ยวก่อน
マリはどこだ。
มาริอยู่ไหน
体か。実に興味深い。
เป็นการ reunion ที่ดีจริงๆ
儀式は間もなくなる。
แต่นั่นต้องรอก่อน
君らには
ใกล้ได้เวลาเฉลิมฉลองแล้วล่ะ
使い道救ってやれなくて申し訳なく。
何を言っている。
พูดอะไรอ่ะ เอาเธอกลับมา
残念ながら今生の別れをさせてやることはできない。
เออ แกสายไปแล้วล่ะ
彼女にはもう
นี่คือสถานที่สุดท้ายที่
最後の晴れ舞台に上がってもらう。
แกต้องอยู่เอ้ย ไม่ใช่ นี่สถานที่สุดท้ายที่เธอต้องอยู่
なんだと。
ถ้าเธอทำไมนะ นั่น จะใส่ให้ได้เลย สองตัวหลังเนี่ย
私にはまだ仕事が残っている。大切な
งานของพวกเราเนี่ยยังไม่เสร็จ งานใหญ่แล้วด้วย
君たちのもてなしは私の名代にしてもらう。
ฉันจะให้สองคนนี้ดูแลนายระหว่างนี้นะ
こんなことで本当に死人が蘇ると思っているのか。
ケーケー、どういうことだ。
เคเคพูดอะไรอ่ะ
こいつは大勢の魂をかり集め、それを利用して冥界と現世をつなごうとしている。
อันนี้มันต้องการที่จะ
死した自分の妻を呼び戻そうとしているんだ。
อ๋อ
娘はどう思うだろうな。てめえの父親がここまで狂ってると知ったらよ。
ฉันเชื่อว่าลูกสาวแก คงจะภูมิใจนะที่ได้ยินว่าพ่อทำอะไรลงไป ไฮไฮซิกเรียบร้อย เออ เอ๋อะไรวะเนี่ย
ケーケー、
โอเค
どうした？
นี่มันอะไรอ่ะ พวกเธอคือใคร
誰だ？
すまない。
ยกโทษให้ฉันด้วย
勘違いさせてしまっていたようだ。
แต่ว่า
妻と娘は理解してくれている。あとは
ฉันคิดว่าฉันต้องคิดถึงแกแน่เลย ลูกสาวแล้วก็ภรรยาฉันต้องเข้าใจฉันแหละ
魂を呼び戻すだけだ。
ฉันต้องการวิญญาณกลับมา
娘は本当に役立ってくれた。この結界も彼女のおかげだ。
自分の子供を生贄に使ったのか。
肉体なら
นี่แก สังเวยลูกตัวเองงั้นเหรอ
魂は器に過ぎない。
มันเป็นแค่ร่างไงตอนเนี้ย
愛情とは物に抱くものではないだろう。
อย่างบ้า นั่นลูกกับเมียตัวเอง
なんだこいつ。
ไอ้นี่มันบ้าไปแล้ว
満ちつつある。
เวลาใกล้เข้ามาแล้ว
君たちの相手はこの子にしてもらおう。
มาวะ กลางอาณาเขต โอ้โห เล็บสวยเชียว เอ โอ้โห ยาวเฟือยว้ายอ๋อตัวนี้เหรอโอ้โหแม่งไม่อยากเจอว้า
こいつから離れろ。
อะไรวะเนี่ยอาคิโตะออกมาโอเคเคไอ้เหี้ยโอ้ขอโทษทุกคนผม
今のお前だまともに戦えない。こいつの近くに回って様子を伺え。
อิโตะ ฮะฮะฮะช็อกชิปฮะมีอะไรให้ใช้อ่ะเออเออถือถือถืออะไรรอถือตันถือตันก่อนแล้วก็มามีอะไรให้ช็อปไหมอ่ะไปไม่ถูกเลยแม่งโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊แกวิ่งมาแล้วอ่ะ
ケケ、無事か。
โอเคคุณโอเคไหม
力の源だ。俺が手助けする。引き抜くんだ。
わかった。
เตวได้เตวได้อยู่ดึงไปหนึ่งหาง
こがあいつの
ต้องตีทิ้งอีกสองเหรอโอเค
エリカ、あなたの気持ちもわかる。だけど私にはその決断はできない。私は
อยู่ไหนวะ
戦いたかった。お父さん、お母さん、凛子さん、
แปลไม่ทันแล้วไม่อยากแปลแล้ว
私を守ろうとしてくれる。私はいつも守られるだけ。長い間そのことに疑問を抱かなかった。でももう違った。
เดินเข้าไปในหมอก
また拾ってきたの？仕方ない。もうこの子も最後よ。名前考えなきゃね。私もただ飼われて
แม่งเอ้ย เดินเข้าไปในหมอกนี้เราทำไงอะ
猫と変わらない。それは本当に生きていると言えるの？
ทางนี้เจอแน่เลยอะเจอจริงเจอจริงเจอจริง
言えるわけがない。
อย่าเห็นอย่าเห็นไม่เห็นไม่เห็นตัวเล็กตัวเราเล็กตัวเราเล็ก
私は
ได้อีกหนึ่งไอ้ไงมันจะทำไมมันจะทำไมมันจะทำไมวิ่งก่อนละวิ่งก่อนละ
守られるだけの生き方は私の存在を耐え難いほど軽くする。誰もそれを理解してくれない。守られる。
อยู่ซ้าย
守られている。私はただの器。何を入れるかは誰かが決める。私は生きていない。生きていない。あなたはここにいればいい。ここにいれば安全だ。違う。違うのよ。私だって生きていたい。
เดินต่อไหมไม่เดินต่อไปแล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอโทษครับพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษ
こいつは尻尾が力の源だ。俺が手助けする。引き抜くんだ。
分かった。気づかれないように背後に回ってみる。
เอาไงดีเอาไงเอ่ยกลัวเธอลำบากจังเลย ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ต้องหันมานะเกรงใจ ยิงได้ปะ
正面からは無理だ。背後に回らないと。
โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ย เราก็ไม่กล้าวิ่งแล้วดิ หยุดหน่อยได้ไหม หยุดนิดนึง
これは足止めに使えそうだ。
หยุดจริง ยิงตูด นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้ซะด้วย พี่ว้า เดี๋ยวก่อน มามาเปล่ามาเปล่า มาหรือเปล่า เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิเดินเฮ้ยเดินผ่านได้เลยเดี๋ยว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 ทางเข้าอยู่ไหนวะ
こいつは尻尾が力の源だ。俺が手助けする。引き抜くんだ。
ต้องดึงออก
分かった。
โอเค
気づかれないように背後に回ってみる。
ต้องต้องย่องไปข้างหลังเออรู้แล้วอันนั้นอะ แต่เธอหันมาตลอดเลยอะ ว้า
まともにはや
ขอโทษครับพี่ โอ้ อุ้ย อะไรอ่ะ ปล่อยหมอก ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องย่อง ย่องให้ได้ โอเค
正面からは無理だ。背後に回らないと。
พอแล้วมั้ง เจอ สวย ไม่ทันว่ะ เฮ้ย จังหวะนี้แหละ โดน โดน ยังไง เคเค กลับมาแล้วจ้า ขอบคุณมาก
ごめんな。
ขอโทษด้วย แหม ทำวิญญาณ ทำพิธีต่อ ปล่อยลูกเลย ไอ้ไว้นาย อ๋อ อะไรวะเนี่ย ว้า โอ้ ระเบิดตุ้มตาม ยา ยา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  ต่อย โอ้ โดนบาเรียอีก โอ้ จ้าซะเหลือเกิน โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่จังอะโอ้โอ้ กระตุก กระตุก ไปแล้ว ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ยักษ์เล็ก
あと少しのところで、また。
โอ้
ケケ、
อันเกือบไปแล้ว
あいつを追わないと。
เคเค เราต้องรีบตาม ไป เนี่ย ยังอยู่
まだ。
เธอยังไม่ ยัง
お前は関わるな。
ยังอีกเหรอ
汚れ仕事は俺の担当だ。
ถอยถอยออกไประวัง ปล่อยให้งานสกปรกเป็นของฉันเถอะ เรียบร้อย ดึงออกมา หลับเลย
こんなことが
นี่ให้อภัยไม่ได้
ない。
ทำอะไรลงไปเนี่ย
あいつを止めない限り終わらない。
มันยังไม่จบแค่นี้หรอก จนกว่า
行くぞ。
เขาจะหยุดนะ โอเค ไปกันเถอะ อืม ใช่ Mission Complete ความเจ็บปวด Chapter ที่สี่ Contortion Contortion Control Conter Con Conter <laughs> วิ่ง แล้วทำไมมันมีหลายตัว เมื่อกี้เรียกไปตัวเดียวไม่ใช่เหรอ แล้วพี่แกมาเอาอะไร ทั้งสี่ตัว เห็นเป็นหน่วยหน่วยสำรวจเหรอ ฮะ คิดว่าจะฆ่าได้เหรอ ต้องฟันคอหรือเปล่า
なんて光景だ。
นั่นมันอะไรอีกแล้วเนี่ย
なんだかわからんが、クソったれなものがそびえ立ってるのはわかるぜ。
เออแน่นอนว่านรกมันไม่มีอะไรดีสักอย่างหรอก
ビビってる場合じゃねえぞ。
ああ、
โอเคไปกันเถอะ
行こう。
โอ้โห จบดีๆ ไม่ชอบ
アキト、電話の音が聞こえないか。
เอ๊ะ มีเสียงโทรศัพท์ ใครโทรมาอีกแล้ว
儀式は進んでいるようだな。
โอ้ลินโกะ
だが手に入れた木札の力で鳥居の場所がわかるようになったはずだ。先に進んでくれ。
เดินหน้าต่อไป
それとケーケー、
โอ้ แล้วก็ เค เค
エリカのこと
เรื่องเอริกะน่ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
気にするな。
อย่ากังวลไปเลย
汚れ仕事は慣れてる。
ฉันทำมือฉันสกปรกแล้วอืม
本当なら手遅れになる前に
ทำในเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ได้อยู่แล้ว
心を決めておくべきだったんだ。
まだですよ。まだ終わってません。
เรายังสามารถทำได้
今は僕たちの新しいチームです。
มันยังไม่จบตอนนี้ ตอนนี้เราเป็นทีมเดียวกันนะ สามคน
アキトの言う通りだ。
อากิโตะพูดถูก
本番はこれからだ。だろ。
นี่มันเพิ่งเริ่มเท่านั้น
ああ、ありがとう。
โอเค ขอบคุณนะ
よし、行くぜ、相棒。
ไปกันเถอะ
ほら。
คู่หู เฮ้ย ขอบคุณครับ
お腹減ってたのか？
หิวอีกแล้วนะเนี่ย กินกินกิน อร่อย คิดยังไง ฉันไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย คิดว่าไงล่ะ อะไรอะ ขุดอะไรให้เราหรือเปล่า โอ้โห เงิน ขอบคุณนะ ส่งได้ปะเฮ้ย มีให้ส่งกี่อันวะเนี่ย ส่งไปก่อน
お前がいて助かったよ。
何が？
お前みたいに素直なやつは仲間の中にはいなかったからな。
言いたいことはなんとなくわかるよ。
สวย โอเค ทุกคน ผมว่าผมจะตัดพาไปตรงนี้ เอ๊ะ นี่มันที่เดิมเลยด้วยว่ะ ก่อน ก่อนเราเริ่มอะ ตอนเราเริ่มเราก็เริ่มตรงนี้ป่ะ เออ ใช่ แต่นั่นแหละ ผมจะตัดพาไปแค่ตรงนี้นะครับ สำหรับ Ghostwire Tokyo ตอนนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปแล้วครับ See you.